Hi สวัสดีค่ะ นะคะ เราก็มาสถานที่นะคะ ร้านกาแฟใกล้บ้านนะคะ วิวก็จะเป็นทุ่งนาแบบนี้ โอ้ นี่ค่ะ แสงสวย
แต่ก็ฮ้อนขนาด
ใช่
แต่ต้องได้
นี่
เฮ้ยตรงนู้นคืออย่างอ่ะโอเคแบบนี้บอก
โอเคค่ะ
แบบนี้ไหม โอเค
วันนี้นะคะเฟิร์นถูกสัมภาษณ์นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า เอ่อ มีคนนะคะอยากรู้มากๆเลยนะคะ เป็นคำถามที่ทุกคนอยากรู้ว่าเฟิร์นหยุดบินแล้วทำอะไร โอเค วันนี้นะคะก็ Fly by Fern ก็จะมาตอบทุกคำถามเลยค่ะ เย้
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหสีเล็บหนูในกล้องนี่คือแบบ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทาง YouTube ด้วยนะคะน้องพลอย
สวัสดีชาวยูทูบเบอร์ด้วยนะคะสาย
ค่ะ
YouTube
ใช่
ก็
จริงๆเฟิร์นทำหลายอย่าง
พี่เฟิร์นทำหลายอย่างมาก
เฟิร์นทำหลายอย่างมากเป็นคนที่แบบ
เก่ง
อยู่ว่างไม่ได้มันเวิร์นเออ
อยู่นิ่งๆนานๆไม่ได้หรือเปล่าอ๋อสมาธิสั้น <laughs> บางมาก
ไม่ใช่ อ่ะโอเคแล้ววันนี้อย่างสัมภาษณ์อะไรพี่เอ่ย จากหัวข้อเลยใช่ไหมคะ
ตามหัวข้อเลยนะคะหัวข้อว่าแอร์โฮสเตสหยุดบินหกเดือนทำอะไรบ้างเออเป็นไงบ้างพี่เดี๋ยวหนูถามก่อนตอนตอนที่พี่ตอนที่แบบโรคระบาดปุ๊บเนี่ย
หัวข้อว่า เออได้ได้ ได้ อืม
ที่มันแบบคนกลัวๆพี่อยู่ที่ไหน
คือจะบอกว่าเฟิร์นอะคือ base สายจีนอยู่แล้ว อยู่ base ที่ปักกิ่งเลยนะคะ ทุกคนคือเฟิร์นเป็นสะเอ่อเป็นลูกเรือเนาะพนักงานนะคะ
อ่า
อยู่ที่จีนนะคะมณฑลปักกิ่งเนาะอ่า แล้ว base เฟิร์นเนี่ยก็คืออยู่ปักกิ่งเลย อืม จะงงกันไหมไม่งงเนาะว่าโอเค base จีนก็คือจากจีนไปไทย
ไม่งงไม่งง อ่า
อย่างนั้นคือมันไม่ใช่ว่าจากไทยไปจีนอะไรเงี้ยอ๋อโอเค
ค่ะโอเค
แล้วช่วงในสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย
ใช่พี่อยู่ที่ไหน
พี่อยู่จีนจ้า
อยู่ตรงไหนอ่ะคือแบบอยู่ตรงตรงเมืองที่เกิดโรคเลยไหมอ๋อนึกว่าอยู่ตรง
<laughs> คือ ไม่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  ไม่ไม่ไม่ปักกิ่งกับอู่ฮั่นไกลกันอยู่น้องพลอยเออ
อ๋อ
ก็ห่างกันน่าจะไม่แน่ใจนะคะ โดยประมาณก็น่าจะชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ก็คือไกลอยู่
แล้ว
เพราะว่าประเทศจีนมันกว้างเนาะเออมณฑลอะไรนิดอะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะกว้างไกลกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วคือพอเกิดเรื่องระบาดปุ๊บ
อืม
พี่ตัดสินใจนานไหมที่จะกลับบ้าน
คือบอกว่าเอ่อเฟิร์นขอระลึกชาติก่อนนะคะคือคือนานมากเพราะว่ากลับมาไทยกุมภาอ๋อบังเอิญว่าตารางบินเนี่ย
<laughs> นานมาก
เสร็จสิ้นคือมกราใช่ไหม
ค่ะ
พี่ plan ในหัวสมองพี่ก่อนนะ พี่ยังไม่ได้บอกใครว่าเฮ้ย
อืมอืม
เอายังไงดีวะ เออ สวัสดีค่ะพี่หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าก็จะบอกว่า plan กับตัวเองเลยว่าเฮ้ยดูตารางกุมภาเลยจะมีบินไปไหนอีก
อืมอืม
แล้วเรารู้สึกว่าจริงๆอ่ะอ่าโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะคือมันเกิดจากจีนเนาะประเทศจีนเมืองอู่ฮั่นจริงๆเนี่ยในไทยก็อาจจะยังไม่ได้ตื่นตัวกันมากเท่าไหร่เนาะเดือนมกราคมกุมภาใช่ไหมอืม
อืมอืม อืม ค่ะ อืม
แต่ทางจีนนะคะคือมันข่าวดังมาหมดแล้วเราเราเราเลยรู้ข่าวก่อนอืมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ก็ plan ในสมองว่าเฮ้ยเดือนกุมภายังไงเราก็จะลากลับไทย
อืม
อืม
เพราะด้วยคือตอนนั้นมันร้อนไหมพี่
เรากลัวไง
อากาศมันเป็นยังไง
เย็นเย็นมากหิมะตก้
เย็นโอ แสดงว่ามันมันแสดงว่ามันจะต้องแบบยิ่งยิ่งมันเย็นอะเนาะมันก็จะแบบ
หิมะตก ยิ่งชื้นยิ่งใช่
แพร่ไวแพร่ง่ายอ่าอ่า
ใช่ใช่เนี่ยแหละคือความกังวลของเราว่า
อืมอืม
คือถ้าภาษาบ้านๆเลยเฟิร์นก็จะคุยกับตัวเองว่าเฮ้ยถ้าจะเป็นหรือจะติดอะไรอ่ะขอมาตายที่ไทยเข้าใจไหม <laughs> เออคืออืมภาษาบ้านๆเลยอ่ะบ้านๆเลยอะค่ะคือ
<laughs> เออเออเนาะ อืม มันบ้านเราอ่ะ อืม
คือยังไงก็ตามอ่ะก็ขอให้
ค่าตั๋วบินกลับเท่าไหร่พี่ค่า
ตอนนั้นพี่ขาเดียวใช่ไหมคะจริงๆอ่ะเขามีสวัสดิการแต่นี่ไม่รอใจร้อน
ไม่รอ
ใจร้อนซื้อเองซื้อเองกับเองอ่า
ไม่รอ เท่าไหร่อะคะพี่
ตอนนั้นน่าจะห้าพันกว่า
ห้าพันกว่าอุ้ยโชคโชคโชคดีก็ไม่ได้สูงมากเหมือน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 ช่วงที่เขาแบบต้องเหมาลำกลับ
หกพัน ใช่ ยังยังยังไม่สูง ใช่ค่ะ
ตอนที่มันแบบหนักๆอะเนาะ
ใช่แต่จริงๆถ้ารออีกนิดนึงนะ
อืม อืม
เออก็คือจะมีอีกทีมนึงคือเพื่อนน่ะก็คือตอนนั้นเพื่อนอาจจะบินจากประเทศไหนกับยังยังไม่ได้กลับมาจีนนะคะ
ค่ะ
จริงๆอ่ะเขามีสวัสดิการให้อืมก็คือกลับจากแอร์ไชน่าค่ะของแอร์ไชน่าแหละจะมาให้แต่ว่าเราใจร้อน
อืม อืม
<laughs> คือเราอ่ะ
โอเคคือรีบกลับก่อนแต่ว่าก็โชคดีที่พี่ได้กลับมาก่อนนะเพราะหลังจากนั้นไม่นานก็เหมือนเขาปิดไปเลยเปล่า
ใช่ว่า ใช่ใช่ใช่ เอ่อครึ่งเดือนกุมภายังยังโอเคอยู่หลังจากนั้นนะคะถ้าจริงๆมีนาเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ละก็คือเริ่มเริ่มระบาดหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออก็เป็นประมาณนี้ใช่
อืม อืมโอเค แล้วตอนที่กลับมาถึงไทยเนี่ยพี่คิดไหมว่ามันจะได้หยุดนานแบบเนี้ยตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็คือหกเดือนแล้วไม่ได้บินหกเดือนแล้วคิด
ไม่คิด ไม่คิด
คิดคิดก่อนหันปัดเมืองละ
ไม่ ไม่ <laughs> คนจะบอกเลยว่าคนไม่ได้คิดว่ามันจะนานขนาดนี้คิดว่าเป็นแค่ไวรัสทั่วไปหรือว่าอะไรที่มันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้ค่ะก็คือคิดว่า
<laughs> อ่า อืม
ขอให้เรา move อ่าปลอดภัยก่อนอะจากตรงเนี้ยแล้วยิ่งมันเป็นแบบหิมะตกมันหนาวอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วเพื่อนก็คือส่วนใหญ่คือเขาก็ลงความเห็นว่าควรที่จะกลับบ้านหมดเลยเราเลยรู้สึกว่าถึงแม้เราจะอยู่เราอยู่กับใครอะใช่ไหมน้องพลอย
อืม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 
ตอนแรกคิดว่าแค่สองอาทิตย์ด้วยซ้ำแค่นั้นเดี๋ยวเดี๋ยวก็เอ่อไปทำงานเหมือนเดิมเฟิร์นเลยเตรียมตัวแบบว่าคือคว้าอะไรมาได้คือแค่นั้นอ่ะน้องพลอยสกินแคร์อะไรเครื่องแต่งหน้าพี่ยังเอาทิ้งไว้ตรงนั้นอยู่อะ
อื ม อ่าอ่า อืม อื
เออ
แต่ณวินาทีนั้นมันก็ต้องก็คือเออเอาอารมณ์เหมือนแบบ
คืออะไรที่จำเป็นก็คือใส่ใส่ใส่มา
เออ เป้ใบเดียวป่ะเนี่ย
เออ ก็ยังเป็นกระเป๋าของแอร์ คือคิดว่าเตรียมเตรียมชุดแอร์มา
อ่าโอเค
กระเป๋าของของของแอร์ทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับแอร์ว่าเหมือนเหมือนเราพร้อมที่จะกลับไปได้ทุกเมื่อ
อืม ค่ะ อ่าโอเคค่ะ
เอามาแค่นั้น
อ๋อ
เออแค่นั้นจริงๆ ก็คือใส่ได้แค่นั้นเองอ่ะน้องพลอยแค่กระเป๋าลูกเรือเนาะ
เราลูกเรือ
อืม ใช่ค่ะ พี่ก็เคยเตรียมตัวมาแค่นี้ก็คืออย่างด่วนเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอตอนนี้อันนี้ต้องดูสคริปต์ด้วยนะคะเดี๋ยวนอกเรื่อง
เออ อืม
คือพอตอนนี้กลับมาหกเดือนปุ๊บเนี่ยพี่ทำทำอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
ทำอะไรบ้าง เริ่มแรกเลยนะคะ ไม่ได้วางแผนเพราะคิดว่ามันแค่สองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนอย่างมากที่สุด
อืม อืม
เดี๋ยวเขาต้องเรียกเรากลับไปบินแล้ว
อืมอืม
แต่สถานการณ์มันล่วงเลยมาตอนนี้ก็หกเดือนแล้วเนาะเกือบครึ่งปีแล้วเนาะสถานการณ์โควิดนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลย หนึ่งเดือนเนี่ย อยู่เฉยๆก่อน ดูสถานการณ์ เพราะว่าประมาณมกราคมกุมภามีนาเมษาบ้านเราก็คือเคอร์ฟิวแล้วถูกไหมเราออกไปไหนไม่ได้
ค่ะใช่ ใช่
ก็จริงๆแล้วคือในส่วนตัวคือ plan ที่เอ่อจะทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเองอยู่แล้วแต่บังเอิญว่ามันติดโควิดใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ่าเคอร์ฟิวปิดนั่นนู่นนี่ก็คือไม่สะดวกแก่การที่เราจะไป หาช่างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือทุกอย่างก็คือ stop ไปหมดเลย
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เจอเพื่อนเก่าๆ เพื่อนก็มาเที่ยวหาบ้าน
อ่ะ เป็นเวลาสังสรรค์ละ
อ่า หรือไปว่า เฮ้ย
<laughs> พอพอพอประเทศปิด
นานๆเฟิร์นมาทีไง
เออพอประเทศปิดปุ๊บเพื่อนไม่ได้บินปุ๊บอ่ะเริ่มมาแล้วหิ้วกันมาคนละขวดสองขวด <laughs> ว่าไป
เออ ใช่เอ้ยบ้าไป ไม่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  <coughs> เพื่อนก็จะมาเที่ยวหาว่าเอ้ยไม่ได้เจอนานเลย
อ๋อโอเค
เพราะว่าเฟิร์นก็บินอยู่ที่จีนก็คือสัญญามันสามปี แต่ว่าบินจริงๆสองปีแล้วก็คือนั่นแหละค่ะ กว่าจะได้เจอเพื่อนกลับมาเชียงใหม่ทีนึงก็คือเดือนละแค่สามวันเองอะไรอย่างเงี้ยก็คือนานมากที่ไม่ได้เจอเพื่อนเก่า
อ๋อ
แล้วก็ใช่มาเจอเพื่อน อืม ก็มาเจอไทยเนี่ยแหละก็คือเพื่อนสนิทใช่ไหมอ่า
อืม อืม โอเค
ค่ะ ก็มาเจอเพื่อน
อืมพอมาเจอเพื่อนปุ๊บ
ก็เมาท์มอย
ก็เมามอยก็เลย
ชีวิตทั่วไปว่าเฮ้ยเธอทำอะไรยังไงอ่ะอัปเดตชีวิต
ว่าไป ทำอะไร
อื
โอเค
ม
แล้วทำไมตอนเนี้ยถึงแบบคือตอนเนี้ยก็คือได้ร่วมงานกันคือพี่ตัดสินใจอะไรหรือว่าพี่เห็นโอกาสอะไรนะคะใน
อืม
ดิจิ t a ล global platform
อืม
คือพี่พี่เห็นอะไรในนี้ว่าความความเจ๋งของมันอะอะคือเอาพูดตรงๆนะพี่
พี่ตัดสินใจใช่ไหม
ใช่คือแบบความคือมันจะต้องเจ๋งในระดับที่แบบคือเราก็หน้าที่การงานดีถ้าเราจะทำอะไรอีกแบบหนึ่งคือเราก็จะไม่เอาชื่อเสียงตัวเองเครดิตตัวเองมาเสียกับ
ใช่ ใช่ ใช่
เรื่องอะไรที่มันไม่ค่อย work เนาะโอเคคือ
ใช่แล้วคิดคิดมากเหมือนกัน
อ่า
คือคือคือไทยอะทำก่อนใช่ไหมคะ digital platform เนี่ย
ค่ะ อืม
อ่านางก็มาเอ่อแนะนำเราก็เลยถามข้อมูลไปว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนั่นนู่นนี่
ค่ะ
ส่วนตัวแล้วก็คือรับฟังเป็นคนเปิดเปิดรับหมดว่างั้น
อืม
ไม่เคยปิดโอกาสตัวเอง
ค่ะ
อืม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปศึกษาข้อมูลส่วนตัวนิดนึง
อืม อืมอืมอืม
หลังจากนั้นเนี่ย
พอพอเข้าไปค้นแล้วเจออะไรบ้างพี่
อืม ก็เจอข้อมูลที่มันมันมันโปร่งใส
ความ
เพราะว่า Google อ่ะก็คือมัน search ได้หมดเลย
อ่าโอเค
อืม วิกิพีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นนู่นนี่
อ่าฮะ
เราก็มาดูอีกทีว่า อ๋อ แล้วระบบจริงๆมันเป็นยังไง ถ้าเราตัดสินใจจะทำ
อืมอื
อืม
ม
ก็ศึกษาประมาณนี้ ใช
โอ่ เคแล้วคือพอตอนเนี้ยพอพี่ทำแล้วอ่ะพี่รู้สึกประทับใจอะไรในงานนี้บ้าง
อืม อืม จะบอกว่าหลักๆเลย คือตัวเองเป็นคนชอบ plan อยู่แล้ว แล้วจบเศรษฐศาสตร์มาคือ
อืมเฮ้ยเรียนเหมือนหนูเลย
เออ คือเรื่องเงินหรือว่าวางแผนชีวิต วางแผนเรื่องการเงินในอนาคตเนี่ย จะจะซีเรียสนิดนึง
ใช่คือคนถ้าคนที่เรียนจบมาเสร็จถ้าคนที่เรียนเศรษฐศาสตร์อ่ะคือกำเมืองคือจะหน่อยทุกแบบ
เออเรียนเศรษฐศาสตร์มาใช่ไหม อ่านิดนึง
ย่ อยคือนิดหนึ่งมาได้เลยอะไรที่มันดูแบบว่าชอบมาพากลอะไรอย่างเงี้ยคือมาได้เลยใช่
อืม ใช่ ใช่ เพราะแบบบางบางทีเราเราเคยผ่านงานเรื่องอ่าแบงก์มาใช่ไหมคะ
ความ
ศูนย์จุดสอง สตางค์เราต้องหาเหตุผลอะ
ค่ะ
แล้วต้องให้มันงบมันดุลกันอะเข้าใจไหมอ่า balance อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าในในเรื่องของบริษัทเนี่ยค่ะ digital platform ตอนเนี้ยที่ทำไมเลือกตัดสินใจ
อืม
เพราะว่า
อืม
ตัวเองเสียเวลาไปแล้วเดือนสองเดือนที่ที่ศึกษาข้อมูลแต่ไม่ได้ลงมือทำจริงๆเออ
ค่ะโอ้โหศึกษาก็นานเหมือนกันนะคือเข้ามาดูศึกษาข้อมูลตลอดเลยทุกวันอย่างเงี้ยเลยเหรอ
นาน นาน ก็ไม่ได้ทุกวันแต่ก็เออ
มันมีช่องที่แบบหมายถึงว่ามันมีนิดนึงก็คือจะคนละอย่างนี้ใช่ไหม
มันมีนิดนึงอ่ะ ใช่ แต่แต่ถามว่าเฮ้ยเราเลยรู้สึกว่าไม่ใช่ละโลกเนี้ย มันไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนแล้วหายแน่นอนอ่ะน้องพลอยเข้าใจไหมคือคือเราก็ติดตามข่าวใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าว่างอะไรแบบเนี้ยอะไรที่จะช่วย
อืมอืมค่ะค่ะ ค่ะ อืม
support เรา เพราะเราก็ซื้อบ้านใหม่ไง
อืม อืม
คือรายได้มันหายไปไงน้องพลอย
ค่ะ
อืม จากร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เออ แล้วเราจะวางแผนอะไรต่อถ้าเราไม่มีอ่ารายได้เสริมหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็มองหาว่า คือยุคตอนเนี้ยหนึ่งอยู่บ้านใช่ไหม work from home
ค่ะ อ่า work from home คือ work from home ได้อ่าโอเคหนึ่ง
เออ
work from home ได้เดี๋ยวหนูติ๊กก่อน
ใช่
แล้วอะไรอีกอะ พี่
work from home ได้อยู่ที่ไหนก็ทำได้ สุดท้ายมันตอบโจทย์คือออนไลน์ไงน้องพลอย
ค่ะ
แล้วออนไลน์แบบไหนที่มันขาวสีขาวโปร่งใสถูกกฎหมายอะไรจริงๆเนี้ย
อืม
คือเฟิร์นก็ศึกษาข้อมูลก่อนแล้วบริษัทนี้ตอบโจทย์เฟิร์นว่าหนึ่งนะคะ
อืม
ยื่น statement เนี่ยคือผ่านเลยร้อยเปอร์เซ็นต์จะบอกเลยว่าเฮ้ยเฮ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเข้าใจไหม
อื ม คือความมั่นคงของบริษัท
ใช่มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
อ่า
แล้วนี่ก็เป็นคนที่แบบไม่เชื่อไง ไม่เชื่อแล้วไงก็คือแบบว่า
ค้น
ปรึกษาผู้จัดการแบงค์เลยจ้า
อ่า อ๋อ
<laughs> คือเราก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ๋อ
ใช่แล้วแบบว่าเราก็แบบไปแยบแยบไปแบบว่าลองหาข้อมูลทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าอ๋อบริษัทนี้เหรอผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์เฟิร์นมากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อีก
ค่ะ อืม อื
เราเลยแบบ
ม
พี่ถามจริง เพราะว่าเฟิร์นต้อง plan เพราะหลาย ๆ อย่าง
อืมอืมอืม
นั่นนู่นนี่แล้วก็ก็อ่ะหนึ่งหนึ่งคำตอบที่เขาแบบว่าโปร่งใสก็ตอบเราได้
อืม ค่ะ
อืม
อ่า
อ่าสอง
ไม่ใช่
ตอนนี้
อ่า work from home โปร่งใสมีความมั่นคงของบริษัท
เออ ใช่
อันนี้คือจดเพิ่มนะคะไม่ได้จดอะไรมา
ใช่
มีอะไรอีกพี่
แล้วมีอีกอย่างคือถูกกฎหมาย
อ่าถูกกฎหมาย
อืม ตรวจสอบกรมสรรพากรอะไรได้หมดเลย อันเนี้ยคือชอบตรงนี้
เออแล้วอย่างตอนเนี้ยคือ
เออ
คือคือหมายถึงพลอยถามว่าพอตอนเนี้ยค่ะพี่เฟิร์นคือเป็นอ่าพนักงานของฝั่งประเทศจีนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยทีนี้เนี่ยแล้วเรื่องภาษีแล้วพี่เพราะว่าเพราะว่าเหมือนก่อนที่พลอยเคยถามพี่เฟิร์นนะคะคือก่อนหน้าเนี้ยยังแบบเป็นลูกครึ่งไทยจีนอย่างนี้ก็ยัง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 ได้เงินเป็นไทย
อืม อืม อ๋ อ ใช่ คือ คือตอนแรกได้ได้เงินเป็นไทย
อ่าค่ะ
อ่า แต่ตอนนี้สัญญาที่สอง
ค่ะ
คนจีนเขาฉลาด อุ้ย อุณหภูมิร้อนเหรอ
อ๋อ พลอยสัมภาษณ์ต่อเลย
ได้
ทีเนี้ยพอพี่เดินพออ่าพอได้ตอนเนี้ยพี่ได้เงินเป็นเงินหยวนอะพี่
ใช่ ใช่ ตอนนี้ก็เลยต้องปรับแผนใหม่
อ
ตอนแรกที่วางเอ่อที่ที่ที่เฟิร์นวางไว้เนี่ย
ืม
คือจริงๆแล้วกฎหมายไทยเฟิร์นได้เงินเป็นไทยใช่ไหมคะ คือ
ค่ะ
ใครที่เคยเสียภาษีหรือว่าเคยยื่นกรมสรรพากรสรรพากรไปเนี่ยจะรู้
อืม
แต่คนที่ไม่รู้ไม่เป็นไรก็วันนี้ก็จะได้นำข้อมูลนะคะเป็นประโยชน์เนาะ
อ่า
ก็คือหนึ่งเราได้รายได้มาเยอะน้องพลอย
ค่ะ
คือมันเป็นสิทธิ์ของเราที่เราควรที่จะมีสิทธิ์ลดหย่อนภาษี
อืม
แล้วอะไรบ้างที่มันลดหย่อนภาษีได้ ก็คือเช่นบ้าน
ค่ะ
ประกันกองทุนหุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลดหย่อนได้หมดเลย
อืม
อันเนี้ยคือเฟิร์นก็เลยวางแผนมาแล้วในปีแรกๆอ่า
อืมอืมอืม อื
แล้วพอปีที่สองได้บินเต็มๆเนี่ย
ม
มันก็จะเห็นยอดละทั้งปีอะรายได้รวมห้าสิบทวีที่ผ่านมาคือแปดแสนกว่าเกือบล้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้กฎหมายของไทยเนี่ยค่ะ
อืม
ถ้ารายได้เราเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะมีเปอร์เซ็นต์อันเนี้ยที่เราต้องเสียภาษีให้เขา
อืม
นี่แหละมันคือปัญหา
อืมอืม
ปัญหาอย่างคือตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสัญญาสองก็คือเป็นจีน
อืม
ซึ่งเฟิร์นก็ไม่มีใบห้าสิบทวีแล้ว เออเข้าใจไหมว่า
อ๋ออ่าอ่าอ่า
บริษัทไทยก็จะไม่ออกให้แล้วเฟิร์นอาจจะเสียภาษีจีนจริงๆ
อืมอืม
แล้วเราก็แบบก็เครียดเบาๆว่าเฮ้ยเราจะหาทางออกยังไงดี
อ๋อ
เพราะว่าที่ที่เคย plan มาค่ะน้องพลอย
ค่ะ
มันก็จะแบบต้องเปลี่ยนเลยไง
อืม
เออ แล้วเพิ่งจะมาค้นพบว่า เอ้า บริษัทที่เราทำ digital platform อยู่เนี่ย
ค่ะค่ะ
เขาออกใบห้าสิบทวีให้
โอ้
เออ พี่เลยรู้สึกว่า เฮ้ย จริงเหรอพี่ เออ อะไรอย่างงี้ คือถามผู้จัดการว่า
อ่า ค่ะ
จริง
อืม
ไม่รู้หรอ อะไรเงี้ย ว่าบริษัทมั่นคงมากนะที่ปรึกษาเอิญก็บอกว่า
อ่าฮะ
โอ้พี่งั้นก็คือก็ทำเต็มที่แล้วเป็นอาชีพที่สองเลยอะ
อืม
ง่ายๆ
อื
บริษัทออกใบห้าสิบทวีให้
ม อ
ก็แปลว่าถ้าวันเนี้ยเฟิร์นยื่นกรมสรรพากรว่าเฟิร์นมีรายได้อีกรายได้หนึ่งมาจากบริษัทนี้
ค่ะ ค่ะ
ยื่นไปเลย
ค่ะ
กรมสรรพากรก็จะรับเรื่องแล้วก็ตรวจสอบในปีถัดไป
อ๋อ
อ่าว่าทั้งปีเนี่ยพี่ได้รายได้เท่าไหร่
อาค่ะ
พี่จะ ลดหย่อนภาษีได้ไหม
อ
อ่าพี่เลยแบบ
ืม
เฮ้ยมันแบบสุดยอด
สุดยอดสุดยอดม่าก
ใช คือ
เฮ้ย อันนี้มันเป็นอะไรที่แบบ
ใหม่มากนะ
เป็นความรู้ใหม่มากใหม่มาก
บอกเลย
เพราะว่า
อืม
โอ้ หนูเข้าใจแล้ว ถึงว่า
ทำไมพี่ถึงเลือกไง
ใช่ เพราะว่าที่หนูอะรู้ว่ามันเป็น global แต่หนูอะไม่ได้รู้สึกว่า คือสำหรับเราอะ เรา เรา base ไทย เราไม่ได้อยู่ต่างประเทศเรา
อ่า
เราก็เลยไม่รู้เรื่อง เรื่องความจำเป็นตรงนี้อาคือ
อ่าอ่า
คือเพิ่งมาเข้าใจว่าพอแบบไม่มีใบ ใบทวิห้า ห้าห้าสิบ
ห้าสิบ ใช่
พี่ก็จะต้องแบบเสียภาษีลดเออเต็ม
เต็มเต็ม
เต็ม
ก็คือไม่มีอะไรมาลดหย่อน
เออ อ๋อเพิ่งรู้นะว่าบริษัทเราทำแบบนี้ได้
แบบ
คือแต่ก่อนนะพลอยก็ได้ยิน
อืม
เพราะว่า อ่า ในส่วนของคนที่อยู่ไทยตลอดนะคะ ก็คือว่าเวลายื่นกู้บ้านกู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
สมมติว่าเรายื่นกู้ไป
อืม
สมมติว่าบ้านล้านหนึ่งอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ยื่นกู้ได้ประมาณล้านห้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยคือ คือ คือว่าคือเพราะว่าบริษัทคือมั่นคงมากอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือคนที่ทำงานที่เนี่ยยังไงก็มีเงิน
อืม
เงินผ่อนประมาณนั้น
ใช่คือมันเป็นธุรกิจอิสระที่แบบเฮ้ยเขา
อืม
support ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งเนาะ
ไม่ต้องไปจ้างแบบทำระบบหรือนักบัญชีมาทำอะไรแบบเข้าใจไหม
อืม ๆ เพื่อที่จะได้ลดหย่อนภาษีอะ
เออหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นคือบริษัทแบบ support เรามากๆเพราะว่าเขาก็มีบริษัททั้งไทยและต่างประเทศ
อ
ใช่ไหมออฟฟิศเลยว่าเอ้ยจัดการนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วเลยรู้สึกว่าก็เลือกถูกแล้วแหละเออเลือกถูกแล้วอันนี้นะคะเป็นธุรกิจออนไลน์แบบใหม่ที่เฟิร์นทำ
ื ม อืม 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 อ
คือื
ม
น้องๆหรือทุกคนที่ติดตามอยู่ก็อาจจะว่าเฮ้ยทำไมพี่เฟิร์นถึงไม่อัปเดตเอ่อคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงนี้ก็คือจะมาโฟกัสที่ธุรกิจออนไลน์เป็นหลัก
อืม อ
อะไรอย่างเงี้ยืค่ะน้องพลอยอืมใช่
ม เออ มันดีมาก
ใช่ คือพี่บอกเลยว่าถ้าพี่เลือกแล้วนี่คือ
มันต้องดีที่สุดใช่ไหมคือไม่เอา
มันต้องดีฉันไม่ได้มาทำเล่นๆเออ
เออ ไม่เอาเครดิตของตัวเองมาแลกถูกไห่ม
ไม
อืม มันก็จริงอะเนาะพี่
ไม่ ใช่
โอเค
แล้วพออะไรที่มันขาวถูกกฎหมายมันมันจะอยู่กับเราไปนานอ่าตลอด
ตลอดอ่ามัน มันไม่ใช่อะไรที่มาแวบๆแล้วก็ไป
ใช่ชื่อเสียงเราก็คือ
เฮ้ยบางทีเราก็สั่งสมมาเยอะนะใช่ใช่
ก็คือยังอยู่ ใช่ เออ
อืม
ใช่ค่ะอืม
โอ๊ยขอบคุณมากๆค่ะพี่เฟิร์น ที่วันนี้สละเวลามาแบบทำ
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
vlog ด้วยกัน โอเคค่ะ ก็พอ
มีอะไรถามอะไรอีกไหม
ตอนนี้ไม่มีแล้วค่ะพี่เฟิร์น คือรู้เพราะว่าพี่เฟิร์นแบบตอบแบบเคลียร์หมดเลย
เคลียร์ใช่ไหม ใช่ใช่บอกเลยว่าคือตอนนี้คือเข้าใจว่าตอนนี้คือทุกคนตกงานกันอยู่
อืม อืม ใช่
มีปัญหาเรื่องตกงานโควิดมาก
เอ้ย อีกอันนึง
ยิ่ง ยิ่งแอร์อาชีพแอร์รู้เลย
อืม อีกอันนึงพี่เฟิร์น
อืม
หนูอ่ะเห็นว่าพี่อ่ะอยู่ต่างประเทศบ่อย
อืม
ทีนี้เนี่ยของ Digital Global Platform เนี่ย
เออเออ
เขามีระบบ dropship ให้ ห้าสิบ กว่าประเทศทั่วโลก
อ๋อใช่ลืมลืมพูด
ก็เท่ากับว่า อ่างี้ มันก็เลยทำให้พี่อะทำง่ายงานทำงานง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่
อ่าโดยการที่พอมันมี dropship คือพี่ไม่ต้องส่งของเองถูกไหม
ใช่ค่ะ dropship คือ
ขนาดในไทยพี่ก็ไม่ได้ส่งเอง
ก็ก็เริ่มทำตั้งแต่โควิดอ่ะมีนาใช่ปะมกรากุมภามีนาเมษา
<laughs> แพ็คของเองสักกล่องนึงยังเนี่ย
ไม่
โอ้
คลิกในเว็บจบ
เออ
คือง่ายๆมันมันมันได้ทั้งขายและขยาย
อืม
คือคนสนใจแค่สินค้าก็มี คนสนใจธุรกิจก็มี
อืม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 ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยมันตอบโจทย์ เพราะว่าบริษัทคิดมาแล้ว วิสัยทัศน์เขาเปลี่ยนไปแล้วว่ายุคใหม่มันต้องเป็นยังไง
อ
เราชอืบวิสัยทัศน์บริษัทที่เขาอ่ะปรับตัวเสมอ
ม
ตื่นตัวอยู่เสมอว่ายุคนี้มันเป็นยังไงแล้ว
อืม อืม
เออ ตอบโจทย์คนยุคใหม่อ่ะ
เอออันนี้อันนี้เอออันนี้จริงมากพี่ว่า
ใช่
เวลาที่เราเลือกจะจอยกับบริษัทใดบริษัทหนึ่งคือเราต้องดูวิสัยทัศน์บริษัทนั้นด้วยว่าเขาอะมีความแบบพัฒนาตัวเองเสมอหรือว่าตื่นตัวตลอดเวลาหรือเปล่าเพื่อที่เราแบบเออการทำงานของเราค่ะมันจะได้ตอบโจทย์ด้วยเพราะว่างานของเราอะเนาะส่วนมากก็คือต้องทำงานให้ตอบโจทย์กับคนยุคใหม่
อืม ใช่ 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 ใช่
อืม
แล้วยิ่งยุคนี้ทุกคนมันคือทางรอดมันไม่ใช่ทางเลือกคือจริงๆอ่ะเราจะเลือกก็ได้เราจะหยิ่งก็ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าสมมติถ้าเป็นภาพเก่าๆที่ไม่มียุคอะโควิดอะ
อืมอืมอืม อืม ค่ะ อืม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 
แน่นอนฉันต้องทำแบรนด์เองฉันต้องสร้างแบรนด์เองแต่เดี๋ยว ลองมาครึ่งทางด้วยตัวเองแล้วไม่มีแขนขวาแขนซ้ายมาช่วยนี่โคตรเหนื่อย
อืม
<laughs> เหนื่อยมากๆ
อื
แต่อันเนี้ยสิ่งอะไรที่มันง่ายสุดและตอบโจทย์คือบริษัทเขาวางวิสัยทัศน์มาหมดแล้ว
ม
เราแค่เป็น
อืม
marketing
อืม
เราแค่เป็น marketing น้องพลอยใช่ไหมล่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
เออ เขาคิดมาให้เราหมดแล้วอะ
เออ เออ เออเออจริง
ระบบ dropship อ่าอ่าแบบภาพสวยๆ
อ่า
งามๆ อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือเราเป็นแค่ marketing เราแค่เป็นคนกลางสื่อให้ค่ะ
อืม อืม โห
อันนี้คือแค่ธุรกิจแก่นแก่นแท้ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอันไหน
เห็นว่า อืม
บอกเลยว่า
เห็นว่าบริษัทคือมั่นคงอะเทียบเท่ากับสมาร์ทโฟนที่พลอยใช้อยู่เลยนะทุกคน
ใช่ค่ะ
เทียบเท่ากับ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์อืม
ก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กใช่
โอเคค่ะพี่เฟิร์นวันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
อืม โอเค
แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมติว่ามีคนสนใจอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะให้พี่เฟิร์นนะคะทิ้งลิงก์ไว้ข้างข้างล่างค้ลิปนี้ของพี่เฟิร์นนะคะว่าเผื่อให้เอ่อเผื่อน้องๆหรือว่าใครที่สนใจนะคะ
ได้ ได้ ได ได้
ที่จะปรับตัวมาใช้ชีวิตแบบโลกของออนไลน์นะปรึกษาได้
ปรึกษาธุรกิจออนไลน์ได้ค่ะ ปรึกษาฟรีเพราะช่วงนี้ก็ว่าง
แล้วลิงก์นี้ดูกี่ได้กี่ประเทศคะพี่
ห้าสิบประเทศห้าสิบกว่าประเทศทั่วโลก
โอเค โอ้โหไม่อยากจะคิดถึงมูลค่าเรื่องระบบตัวลิงก์นี้เลย
เขาทำมาให้หมดแล้วว่าไม่รู้จะคือง่ายไปไหนแล้วตอนเนี้ย
โอเคค่ะก็ถ้าฟังอยู่นะคะห้ามพลาดนะคะอย่าลืมนะคะกดเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์นะคะให้กับทุกคนที่กำลังสนใจที่จะอยากแบบ
อืม ได้ ใช่
มีชีวิตเป็นของตัวเองมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองนะคะอยู่ที่ไหนก็ทำงานได้นะคะแล้วก็รวมถึงมี่สังคมดีๆนะคะที่เราเลือกได้ก็อย่าลืมนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
สละภาพ ใช ใช่ ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ